สวัสดีครับ พบกับแจ็คจากเพจ Shuttertoday วันนี้ผมจะมาแนะนำการ live streaming ด้วยกล้อง GH5 Mark II ผ่านแอปพลิเคชัน Lumix Sync แบบง่ายๆ ให้เพื่อนๆได้ลองนำไปทำตามดูนะครับ เริ่มกันเลย ขั้นตอนที่ 1 ให้เรากดเข้าเมนูกล้องในหัวข้อบลูทูธเพื่อที่จะเชื่อมต่อกล้องกับมือถือ จากนั้นให้เพื่อนๆเปิดแอปพลิเคชัน Lumix Sync เลือกที่เครื่องหมาย3ขีดด้านบน เพื่อเปิดบลูทูธ จากนั้นเลือก Camera Registration เพื่อค้นหากล้อง GH5 Mark II เราก็กด Next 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 ไปเรื่อยๆ เมื่อเจอแล้วให้เราเลือกที่ชื่อกล้อง กล้องเองก็จะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมา เพื่อให้มือถือของเราเชื่อมต่อ ให้เราเลือกเข้าร่วมนะครับ เมื่อกล้องกับมือถือเชื่อมต่อกันได้แล้ว ให้เรากดโอเค มาถึงขั้นตอนที่ 2 ให้เราเลือก Other ที่แอป Lumix Sync เลือกหัวข้อ Live Streaming เมื่อเข้ามาแล้วให้เราเลือก Stream with Facebook ในหน้าเมนูต่อไปให้เราเลือก Wi-Fi ที่จะเชื่อมต่อนะครับ ให้เรากลับมาเลือกคุณภาพที่เราต้องการไลฟ์ออกไป เราสามารถตั้งค่าการไลฟ์ได้ว่าจะให้เป็นส่วนตัวหรือสาธารณะ จากนั้นเราก็ลงมาใส่ Title และ Description ในหัวข้อที่เราต้องการจะไลฟ์ออกไป เมื่อตั้งค่าทุกอย่างเสร็จแล้ว ให้เราเลือก Set to Camera แอปพลิเคชันจะถามเราว่าจะดำเนินการต่อหรือไม่ เพราะว่าแอปพลิเคชันไม่สามารถการันตีความปลอดภัยได้ ให้เราเลือกใช่ เพื่อดำเนินการต่อ แอปจะถามเราอีกว่า เราเองจะเปลี่ยน Wi-Fi ที่จะเชื่อมต่อกับกล้องหรือไม่ ให้เราตอบว่าใช่ จากนั้นให้เราใส่รหัส Wi-Fi จากเราเตอร์ที่เราเลือกไว้ก่อนหน้านี้ ตอนนี้สถานะกล้องพร้อมที่จะไลฟ์แล้ว เพื่อนๆสามารถ Copy Link ด้านบน เพื่อแชร์หรือส่งต่อกลุ่มเป้าหมายของเราได้ จากนั้นให้เพื่อนๆกด Start Stream กล้องก็จะไลฟ์ไปที่ Facebook ของเรา เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถไลฟ์ด้วยกล้อง GH5 Mark II ผ่านแอปพลิเคชัน Lumix Sync ได้แล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังสนใจกล้อง GH5 Mark II ไม่มากก็น้อย สำหรับนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ